สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวพิจิก ว่าเหมือนเลือกเด็กนี้ให้นะคะ คุณพิจิก ความรักประจำเดือนมิถุนายนนี้ของคุณพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ แอดไลน์ ID เหมือนมาได้นะคะ ที่ขึ้นอยู่นะคะ ถ้ามีใครอยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้มีคน มาดูก็ พอสมควรอยู่ ชาวราศีพิจิกนะคะ ความรักประจำเดือนมิถุนายนของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หมวยมาอัดคลิปความรักเนาะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ใบแรก Queen of Cups ค่ะ แล้วก็ Three of Pentacles ค่ะ Two of Cups ค่ะ Ten of Cups ค่ะ โอ้ 9 คทาเลย Queen of Cups โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคุณพิจิก คุณพิจิกมีเป็นแบบว่าไพ่ประจำตัวของคุณก็คือว่า Queen of Cups เนี่ย คุณเป็นผู้ที่ให้อะค่ะ ให้เกี่ยวกับความรักของคุณนะ เรียกได้ว่าเป็นสายเปย์เลยนะคะ คุณพิจิกคุณเป็นสายเปย์ เปย์ให้กับคนรักอะค่ะ แล้วเขาก็เหมือนเนี่ยค่ะ เขาก็รักคุณนะ มันเหมือนเป็นความผูกพันนะคะ ที่เหมือนแบบว่า คุณทำอะไร ฉันก็มี activity ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณพิจิกจะเป็นคนอย่างนี้ค่ะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่ติดแฟนแล้วก็รักแฟนนะคะ ทุกอย่างที่ activity ที่คุณทำอ่ะ ก็จะมีเธอและเขาอยู่ด้วยร่วมด้วยในนั้นนะคะ ไม่ว่าจะไปกินข้าวไปซื้อของหรือว่าจะอะไรต่างๆนานาค่ะ จนหลับไปแล้วก็ เหมือนแบบติดกันเป็นปาท่องโก๋เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณพิจิก แล้วก็ความรักเนี่ยนะคะ มันถึงขั้น10ถ้วยแล้วก็เหมือนกันแบบว่า ถึงขั้นแบบ ตกลงปรงใจแล้วอะค่ะว่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว อาจจะมีการวางแผนด้วยนะคะว่าจะแต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันด้วยอะไรประมาณนี้เลยนะคะ แต่ทำไมคุณพิจิกรู้สึกว่า9คทาล่ะคะ คุณรู้สึกอึดอัดมากเลยตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบ 9คทานั้นนะห้อมล้อมคุณด้วยเหมือนกรงขังอะค่ะ ชาวพิจิกคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ friendly มีคนมากมายที่คุยกับคุณแล้วก็ค่อนข้างออกจะเจ้าชู้อะค่ะ แน่นอนว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณอึดอัดเนาะ เดี๋ยวหมวยมาเปิดขยายเพิ่มนะคะ คุณให้ความรักแล้วก็ support ทรัพยากรคู่รักของคุณ ทุกอย่างอยู่แล้วอะค่ะ จนหมดตัวเลยก็เรียกได้ว่าอย่างนั้นนะคะ 3คทาค่ะ Page of Cups King of Wands ค่ะ แล้วก็3ถ้วยนะคะ โอเค Strength หมวยเข้าใจแล้วค่ะ ในสิ่งที่คุณพิจิกอะรู้สึกอึดอัด9คทานั้นน่ะ มันยังมีอีกหนึ่งบุคคลหนึ่งที่คุณนะคะ ยังตัดไม่ได้ ยังเป็นห่วงเขา แล้วก็ ยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ ก็เหมือนกับแบบ3ถ้วยเนาะ มันมี third party อะค่ะ หมวยไม่รู้ว่าคนที่คุณ คบอยู่ หรือว่าคนที่คุณคุยอยู่ก่อนเดิมอยู่แล้วที่แบบว่ามาพ่วงด้วยกันนะคะ คุณยังมีความรู้สึกอึดอัดอยู่ถ้า โอเค ถ้าฉันแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว แล้วอีกคนนึงล่ะ ใน3ถ้วยนั้นน่ะ อีกคนนึงล่ะ เขาจะอยู่ยังไง ถ้าเขามีความเดือดร้อนน่ะ เพราะปกติแล้วอะถ้าเขามีความเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะอยู่โทรหาฉัน แต่ถ้าฉันน่ะ ไปมีครอบครัวแล้ว ต่อคุณพิจิกนะคะ คุณก็ยังมีความสเตนนะคะ นิ่งเงียบอยู่ก่อนนะคะ ยังไม่เร่งรีบหรือว่าตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะด้วยความที่ยังมี3ถ้วยอยู่อะค่ะ เป็นห่วงอีกคนนึง รักอีกคนนึง ใกล้ชิดอยู่กับอีกคนนึง พออยู่ใกล้ชิดกับอีกคนนึง ก็เป็นห่วงอีกคนนึง อะไรประมาณนี้อะค่ะ Romance Angel นะคะ ช่วยบอกคุณพิจิกหน่อยนะคะว่าความรักประจำเดือน มิถุนายนนี้ของคุณพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Worth Waiting for ค่ะ Soulmate Very soon นะคะ Forgive and learning ค่ะ The could be the one โอเค เรื่องราว ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ที่มันเป็น3ถ้วยหมายถึง third party อะค่ะ ขอให้คุณนะคะเรียนรู้แล้วก็ใช้บทเรียนนี้กับมันนะคะ ในสิ่งที่คุณ กระทำหรืออะไรอยู่ ให้เลือกดีๆนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยคนที่คุณคุยอยู่อะค่ะ เป็นคู่โซเมท แล้วเขาก็บอกว่าเร็วๆนี้นะคะ การที่คุณได้ตกตะกอนความคิดทุกอย่างแล้วอะค่ะ มันจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ไปต่อ โอเค คำตอบนางฟ้านะคะ บอกคุณพิจิกที ว่าความรัก ประจำเดือนมิถุนายนนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ No It's up to you ค่ะ Perfect timing ค่ะ Take action ค่ะ Within the next few months ค่ะ No ก็หมายถึงว่า สิ่งที่คุณกำลังคิด กังวลหรือว่า สับสนอยู่อะค่ะ คุณพิจิกคุณเป็นคนที่เหมือนแบบว่า ถ้าอยู่คนเดียวอะคุณจะสับสนกับตัวเอง ไม่กล้าจะทำอะไรทั้งนั้น นอนนิ่งดีกว่า หรือว่า เล่นเกมหรือว่าหาอะไรทำดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาบอกว่า ทำตามในสิ่งที่ จิตใต้สำนึกแล้วก็หัวใจแล้วก็สมองคุณเรียกร้องนะคะ ให้แบบ take action ไปเลยนะคะ เพราะตอนนี้ค่ะ เป็นเวลาที่ใช่แล้วนะคะ นางฟ้าย้ำแล้วนะคะ perfect timing เขาเตือนมาแล้วนะคะ ถ้าคนไหนเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ ให้คุณรีบ take action เลยนะคะ เพราะว่าถ้าหลังจากนี้คุณไม่รีบ take action แล้วเนี่ย สิ่งดีๆอาจจะหลุดหายไปจากชีวิตคุณได้นะคะ คุณอาจจะมานั่งเสียใจในภายหลังนะคะ เลือกให้ดีๆนะคะ ระหว่าง2ถ้วยนั้นนะคะ ว่าคุณจะเลือกถ้วยไหน ภายในเดือนนี้ละค่ะ เดือนมิถุนายนนี้ละค่ะ คุณต้องรีบ take action แล้วนะคะ ในสิ่งที่คุณนะคะ เนี่ยค่ะ The could be the one ในสิ่งที่คุณเลือกเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ คุณก็ต้องรีบ take action นะคะ ไม่งั้นคุณอาจจะต้องเสียความรัก ที่เป็นที่สุดของหัวใจของคุณไปนะคะ โอเค ชาวอะไรธาตุอะไรที่มีอิทธิพลและส่งผลกับคุณพิจิกนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนี้ Aries ค่ะ เมษ Scorpio พิจิกด้วยกันค่ะ Gemini เมถุนนะคะ มีชาวราศีเมษ ชาวราศีพิจิก แล้วก็ชาวราศีเมถุนนะคะ ตรงหรือไม่ตรงยังไง และอยากดูลึกเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็แลด <laughs> ขอโทษทีดึกแล้ว ก็แอดไลน์แอดมวยมาได้นะคะ ตามที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ติดตามช่องมูเตทาลอตด้วยนะคะ มูเตทาลอต กดติดตามนะคะ แจ้งเตือน กดกระดิ่ง Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มาคอมเมนต์หมวยกันเยอะๆนะคะ